ไปเบิ่งเพิ่นมาขายหยัง
บ่
ไปหยัง
ไปเบิ่งโลดกูเขาใหญ่สองไปแล้ว
เพิ่นมาขายของเนาะ
ข้อยก็บ่จักคือกัน
ไปรอเบิ่งกันมื้อนี่
มาขายหาอยากได้มืออื้อโอ้ตายตายตายเหยียบลูกเหยียบหลาน
โอ้ พ่อไปไสพ่อ
รถกำลังมา
เอารถไปไว้กิน
เพิ่นมาหาเนาะเพิ่นมาขายของเนาะ
ไม่ขายยังไง
มาขายมักอื้อกับบักทั่วดิน
โอ้ซื้อแม่พ่อ
ดิอันนี้ดอก
อันไหนเฮ็ดนำอ่ะพ่อเดี๋ยวผมสิไปหา
ยัง
ซื้อแม่ซะดอกซื้อ
บ่มีเงิน
ฮะ
มื้อนี้สิไปหาเงิน
พ่ออยากกินนี่หยังซั่น ฮะ
ได้บ่เคยดินเลย
นี่ถั่วดินถุงเจ้าเจ้า
ของเจ้าบาท ต้มไป
ยังคอยบ่ทันได้ต้ม
โอ้ย
เดี๋ยวพ่อจังต้มก็ได้พ่อ
เออคอยเอาสดมานี่ต้มอร่อยแหละ
เออต้มมือตั้ง
แม่ตึงดีเด้
ครับอุดหนุนเพิ่นแหน่พ่อ
เออ หนุนเนาะ เอาเงินให้เพิ่นเนี่ยตั้ง
ถุงละจักบาทครับนี่
ถุงเช้า
โอเคได้แล้ว เอามีนไปแมงดังไฟต้มแล้วล่ะ
อันนี้ครับ ครับ
ใจจ้า
ครับ
มีนนี่
อันอยู่มาแต่ทางใดครับนี่
ก็แหละยู่มาแต่สงครามมาแหละ
ป้าแน่สิอยู่ไปไสครับนี่ฮอดไสนี่ครับ
ยู่ไปตามบ้านเฮานี่แหละ
โอ้ครับครับ
ถ้าขายบ้านเฮาบ่เบิดก็ต่อเสื้อบ้านอื่นน้ำแบบนี้
ครับโอ้ครับ
ไปเรื่อยๆเลยลูก
ไปมีนไป
ไอ้แม่เลาะปลาเด้อ
ครับสวัสดีครับเร็วสวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับครับ
ค่ะ
<laughs> ไป ไปย่างเร็ว หลานหน่อย ครับเดี๋ยวผมจะต้มพ่อ มาแล้วมาพี่อยากไปขึ้นแล้วมาพี่แล้ว มาพี่แล้ว อ้าวไป เร็วเร็ว ดังมาถือจากมาหนามาถืออย่างมามาพี่เร็ว มาเดินไปปะได้นี่ ไปก็เด้อ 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 มาเร็ว สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับบุญ <laughs> ไป แล้ว ต้มถั่วให้ตากับยายก่อน ถั่วอุดหนุนเมื่อกี้นี้เนาะ ก็ เพิ่นก็อยากกินถั่วเนาะตากับยายเนาะ ครับ ขี้ดื้อ <laughs> หลานหน่อยครับ คลิปนี้ก็เว้นส่ำนี้เนาะครับ ครับอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง รักต่างวัยในเด้อครับเดี๋ยวผมก็สิได้เปลี่ยนชื่อใหม่อีกบ่โดนเนาะครับ ครับก็ฝาก ติดตามชีวิตของผมไปตลอดเด้อครับรัก FC ทุกคนนะครับสวัสดีครับ <laughs> ได้